แต่ก็ยันลายยิ่าลแต่งเพื่อร้อเมั่งแต่งเพื่อล้อเมื่อไม่ต้องมึง่มึงขาดค้ามู้ดลบดิ่งไงแต่เพื่อล้องมื่อ,อ,นอดนตรีแต่งเพื่อล้องั้นะเดี๋ยวผู้จับมาให้แล้วร้อล้อกันแล่นะ อไทยอะมึงแล้วมึงร้องแล้วร้องร้องมึงร้องอะไรเนี่ยเป็นครับมันยกกองร้องนี่พระทองแตงไทยทั้งสาวน้อยกวนทำไมเป็นคนหายใจเออร้องเลยอะเออร้องเลยร้องเลยร้องที่อะไรนร้องเลยนะร้องเลยไม่ได้ท้าไม่ได้เก่งปานยก้อง ใครใครใครล่ะใครล่ะใครอ่ะใครใครเป็นยไงหัวหน้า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 อยู่หัวพ่อของคุณเลยเขาจถามเราว่าใครใครใครอ่ะเฮ้ยก็มเฮ้ยพี่ขอโทษพี่พี่ผมไปรู้เรื่องของเคียร์มึงไม่เอาไม่ให้เคียร์แล้วก็ตั้งคนเดียวให้ห้าพันเราให้ลยพี่โน่ร้องได้ป่ะเนี่ยพี่นายโมโหนะเจ้าภาพเขาบอกให้ร้องร้องได้รล้วมันยังไงเล่าร้องไม่ได้ถ้าร้องไม่ได้ไปกินตรงนี้เดี๋ยวร้องให้ฟังพี่นายครับ วันมอเป็นมอได้ไหมเนี่ยวันมอนี่ต่อจากวันเสาร์ป่ะอีกครั้งเลยดูสิดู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 มได้ ได้ถูกเนี <wiele Hero ic climbing> <the> mm ่ยได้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 เนี่ยรอจะโน้มตัวตีไปไปไป ใครล่ะใครใครใคใครนมึงก็ก็มาร้ออย่างนี้ีีไหนอะเมื่อไรล้อหรือถามใครใครใครมร้ออย่างนี้ตายแ้วอย่างไรเรามาล้ยังไงอะมร้อแบบนี้มึงเสียงไปมึงไนี่ริมไม่ได้แลไม่แกล้งผมีว่าก้งอย่าไอ้ัอนพี่แกล้งผมเนี่ยน้แกลงเห็นผมขี้แก้งแล้วแกล้งกันใหญ่กูมีแกงกูขี้แตกเลย

เก่งนะเอามาได้เลยเดี๋ยวจ่อยเองจ่อยเป็นร้องในถูกด้วยคารองในถูกโดนไม่เคยโมโหง่ายมันไม่เคยโมโหง่ายเลยนะพี่พี่ไปทำมาง่ายเลเนี่ยเอาว่ามันเอาจริงแน่จริงเอาจริงมันเอาจริงแน่เนี่ยไม่รู้เลยร้องได้ไหมราได้ทุกคนนะมันยกกล้องพี่พายมันยกกล้องย้อนย một con lạy nhảy, bơi phẳng cổ, trời, nói chạy nói chạy, mày nói nói chạy, nói chạy nói chạy, nói chạy mày nói ร้องได้ไหมแต่ข้าตัวนะได้อะน้อยใจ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 มึงยังมาน้อยใจได้ขนาดนี้ไอหนึ่งน้อยใจไอหนึ่งก็น้อยใจนุ่นแม่ให้รางวัลนุ่นใครล่ะใครอะไรใครอะไรมึงไม่ตีมันละตีมันเหรอของยของ